โอ้โหน่าสงสัยน่าวิตกกังวลมีคนแชร์ภาพในโลกออนไลน์ภาพแม่ตั๊กไปนั่งกินข้าวร้านหรูนะ
ค่ะ อืม
ร้านอาหารญี่ปุ่นด้านหลังเนี่ยเป็นนายตำรวจตำรวจใหญ่ด้วยและตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีนี้หรือไม่จะทำให้คดีนี้คืบหน้าไปช้าหรือไม่คืบหรือเปล่านะครับ
ยศใหญ่เลย
กรณีของแม่ตั๊กนางสาวกรกนกครับแม่ค้าขายทองออนไลน์ชื่อดังเนี่ยลูกค้าที่ออกมาโวยวายกันเยอะแยะมากมายนะครับเอาทองที่ซื้อจากร้านของแม่ตั๊กไปเอาไปขายที่ร้านทองอื่นเขาไม่รับซื้อเพราะว่าทองไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองแล้วก็ไม่มียี่ห้อด้วย แล้วก็มีข่าวว่าแม่ตั๊กและป๋าเบียร์เนี่ยเร่งขนย้ายทรัพย์สินออกจากบ้านพักย่านรามอินทราไปแล้วจนกระทั่งเป็นประเด็นดราม่าเมื่อวานนี้คนตามดูต่อนะครับ แล้วรู้ว่ารถไปไหนอย่างไรบ้างแล้วด้วยนะครับวันนี้คืบหน้าก็ยังดราม่าไม่จบครับเพราะว่าโลกโซเชียลไปขุดภาพแชร์กันนะครับเป็นภาพของแม่ตั๊กนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารญี่ปุ่นสุดหรูมีนายตำรวจระดับสูงของบกปคบบกปคบคืออะไรครับคุณกุ๊กตำรวจปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคเอ้าเรื่องนี้ใช่เลย
ค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องโดยตรงเลย
ผู้เสียหายก็คือผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
และมีตำรวจสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์เกี่ยวกับออนไลน์ทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า ภาพนี้ถ่ายตอนไหนไม่รู้เหยื่อร้านทองก็บอกว่าไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่สบายใจเพราะกลัวว่าคดีจะไม่คืบอะครับ
อืม ค่ะ ภาพนี้ออกมาใครเห็นก็ต้องยอมรับว่าไม่สบายใจ เพราะว่าดูลักษณะเหมือนสนิทสนมด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเจอโดยบังเอิญ แล้วก็มาถ่ายภาพนี่คือเขานั่งทานข้าวร่วมกัน ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพ ผู้การปคบเนี่ยแหละค่ะ ท่านออกมาชี้แจงบอกว่าภาพดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นภาพถ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือไม่ใช่ปัจจุบัน ถ่ายที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งชายที่ปรากฏในภาพสองรายเป็นตำรวจสังกัดตำรวจสอบสวนกลางจริง โดยหนึ่งรายเป็นตำแหน่งรองผู้การสอบสวนของบกปอท ขณะที่อีกรายเป็นผู้หมวดค่ะ เป็นในร้อยห้าสิบสามอายุห้าสิบสามปีแล้วนะคะ สังกัดกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งทั้งหมดรู้จักเป็นการส่วนตัวขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ กับแม่ตั๊กอยู่ก่อนแล้วทางพลตำรวจตรีวิทยายืนยันว่าตำรวจทั้งสองนายไม่ได้มีอำนาจและไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปรากฏภาพทั้งสองรายไม่สามารถให้การช่วยเหลือใดๆเกี่ยวกับทางคดีได้อย่างแน่นอน จึงขอให้ประชาชนทุกท่านวางใจว่าตำรวจสอบสวนกลางจะทำคดีสืบสวนสอบสวนทุกคดีอย่างตรงไปตรงมาค่ะ
ผู้บังคับการปคบบอกแล้วบอกว่าให้สบายใจได้นะครับไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เพราะว่าเป็นภาพเก่า นอกจากนั้นครับในโลกออนไลน์ก็มีกระแสลือเกี่ยวข้องกับแม่ตั๊กเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปแล้วเอ้าเขาบอกอย่างนี้บอกว่าหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นข่าวครึกโครมแล้วก็มีคนเข้าไปโจมตี มีชาวบ้านที่เขาเอาทองไปคืน
ค่ะ
เกิดอาการเครียดหนักครับล่าสุดป่วยจนเข้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งไปแล้วนะครับอีกด้านหนึ่งทนายเดชากิติวิทยานันท์พูดถึงการดำเนินคดีกับแม่ตั๊กและป๋าเบียร์บอกว่าตอนนี้ทางปคบหรือว่าตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินคดีฐานฉ้อโกงประชาชนรวมถึงตำรวจไซเบอร์ก็ดำเนินความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กับทั้งสองคนด้วยนะครับนอกจากนี้มีคนติดต่อมาว่าแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์อยากจะเข้ามอบตัวและบอกว่าอะไรที่ทำผิดก็จะสารภาพการเอาเงินทองไปหรือขายของต่ำกว่าราคา พร้อมก็จะเยียวยาให้กับทุกคน
ค่ะ
แต่อะไรที่เขาไม่ได้ทำเขาก็ประสงค์ที่จะต่อสู้คดีกันต่อไปนะครับ
อืม